สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM เช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงรีวิวเวลตันครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งครับหายไปนานครับช่วงนี้ วันนี้ก็จะมารีวิวเวลตันของนักเตะ จากแพ็ค National Team Selection ITALY ครับ LORENZO INSIGNE ครับ มาดูประวัติของเขากันเลยครับ คนนี้ตำแหน่งหลักก็คือปีกซ้ายนะครับ ก็ ประวัติเขาครับสูงเป็นนักเตะที่สูงไม่มากครับร้อยหกสิบสามอายุปีนี้ ยี่สิบเก้า แล้วครับถนัดเท้าขวาครับ วอลตันอยู่ที่ เก้าสิบหกเลี้ยวตัน ยี่สิบ ครับ ปัจจุบันเล่นให้นาโปลีในซีเรียอิตาลีครับ ก็ เป็นนักเตะสัญชาติอิตาลีครับคนนี้ ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็เป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ ครับปีกซ้ายแล้วก็ แอล เอ็ม เอฟ วิงแบ็กทางซ้ายครับ กลางรุกกับ เอส เอส หน้าต่ำก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เอ เอฟ กับ เอส เอส ครับ ถ้าใช้ skill ก็เล่น ซี เอฟ กองหน้าได้ แล้วก็ทางริมเส้นฝั่งขวานี่จะเล่นได้ทั้งปีกทั้งวิงแบ็กเลยครับ มาดูความสามารถของเขาครับเกมรุก เก้าสิบสอง ครับควบคุมบอลเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลความเร็วต่ำดีสุดๆกับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด แล้ว เก้าสิบห้า ครับ ส่งสั้น เก้าสิบเอ็ด ครับ ส่งยาว เก้าสิบสาม ตัวใช้ได้เลยครับ ลูกนิ่งหรือฟรีคิก เก้าสิบเอ็ด speed เก้าสิบสาม speed ต้น เก้าสิบสาม ใช้ได้เลยครับ สองอย่าง สาม อย่างนี้ balance เก้าสิบสอง ครับ stamina ความอึดก็ถือว่า เก้าสิบสอง เช่นกัน skill ของเขา double touch ครับเล่นบอลจังหวะเดียวได้ super sub ก็มีครับลงเป็นตัวสำรองยิงลูกโทษก็ได้ครับคนนี้หลักๆครับ เรียบร้อยครับ สำหรับริเวอร์ตันอินซีเย่ครับลอเรนโซ อินซิเย่และคลิปนี้แล้วจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ